ครับ ปีนี้ฝนมันดีครับครับอ้อยก็ล้ม อ้อยล้มมันก็มีวิธีอยู่ นี่แหละครับ แบบมัดเอาครับเนี่ยมัดเอา แบบมัดเอา นี่ก็มัด มัดไว้ มัดไว้ครับ มัดจุ่มจุ่มกันไว้ แล้วอีกวิธีหนึ่งเนี่ยครับตัดไม้ไผ่ ตัดไม้ไผ่มาแล้วก็ฝังเสานะครับ ฝังหลักฝังหลักแล้วก็มัด เอาไม้ไผ่มัดไว้นี่ครับ ไผ่มีไม้ยูคากับไม้ยูคาครับนี่ครับไม้ไผ่มัด ไม้ไผ่วัดมัดไว้มันล่มเนี่ย ครับ มัดไว้เอ็นมาทางนี้ก็มัด เอาไม้ไผ่มัดเอา ฝนตกดีมันก็ ดีครับ แต่ว่าตกดีหลายก็อ้อยก็ล่มล่มแห้งหลายก็อ้อยล่มนะครับ มัดไว้เลย หลักกับสูงกับ นี่ครับประมาณนี้แหละ ประมาณเมตรกว่าอยู่เด้อ ครับ ความยาวกันแล้วแต่ มักครับ นี่ครับ เอากะเวลาอ้อยมันอ้อยมันเอ็นมากมันก็สิถึก ไม้ไผ่อยู่เด้ครับนี่ครับ ไม้ไผ่ อ้อยมันโน้มมากไม้ไผ่ก็รัดไว้นี่ครับ ฝนตกดี ครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับ กันอ้อยผู้ใดล้มก็เฮ็ดแบบนี้แหละครับ